ทักทายยามเช้านะครับ จากเพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี Channel นะครับ คลิปนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นะครับ เอา Yamaha PSR 710 เพิ่งมาถึงนะครับผม สภาพสวยงามนะครับ ให้เลยครับ 95% นะครับผม เสียงดีจอชัดแจ่มด้วยนะครับ นี่ครับ จอไม่มีลายเลยนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับ พร้อมเสียงแต่งและจังหวะลงให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ ส่งถึงบ้านถึงเรือนท่านเลยนะครับ นี่ครับสภาพภายนอกดูดีมากเลยนะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวกัน รุ่นน้องของ 910 นะครับ หรือว่าสภาพแบบนี้หายากนะครับ สวยงามมากนะครับผม เหมาะที่จะไว้ใช้เล่นใช้ขึ้นเวทีก็ได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ครับจอภาพปรับแต่งได้สบายนะครับ มีครบหมดนะครับ จังหวะสามชงสามช่าลำวง เสียงดีครับผม ตามฉบับของ ยามาฮ่านะฮะ ใครสนใจอยากเอาไว้ใช้ครับ ราคาหมื่นกลางๆนะครับผมหมื่นกลางๆนะฮะ 0651125849 นะครับ เสนอที่ 16,900 บาทนะครับผม พร้อมส่งนะครับ 16,900 บาทนะครับ สภาพนี้สวยงามมากครับนะฮะ เสียงดีแน่นอนครับ ขึ้นเวทีได้สบายนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ ติดต่อกิ่งกลางมาได้นะครับผม กับ Yamaha PSR S710 นะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ